สวัสดีครับ จากห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ พาเพื่อนๆชาว YouTube มาชมห้างเปิดใหม่นะครับจริงๆเปิดมาได้หลายเดือนแล้วล่ะครับ ชั้นใต้ดินก็จะเป็นชั้น บี หนึ่ง นะครับ จะเป็นพวกของกินแล้วก็ร้านอาหารนะครับ มีให้เลือกทานเยอะมากเลยครับ จะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงกลางวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คนเลยค่อนข้างจะคึกคักมากๆเลย ของก็มีให้ชมเยอะอาหารก็เยอะครับ รับประทานอาหารแบบ Social Distance นะครับแต่ว่าทำได้ดูดีมากๆเลยครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหุ่นยนต์ตักไอติมหรือเปล่านะครับ จากชั้น บี หนึ่ง ขึ้นสู่ชั้น G นะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะเป็นที่เปิดโล่งมากๆเลยครับ ปาต้องโกยักษ์ครับ ร้านคาหนมโกเม่ ที่บอกให้ทราบนะครับ ห้างสามย่านเป็นห้างที่ใหญ่มากนะครับ ต้องมี สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือครึ่งวันอัพนะครับ ถึงจะเดินได้ได้ทั่วนะครับสตาร์บัคนี่ต้องต่อคิวกันเลยนะครับ เข้าใจว่าร้านอาจจะรองรับคนได้ไม่ไม่เพียงพอนะครับ หน้ากากอนามัยยังมีขายอยู่ตามตู้นะครับ มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากชั้น G พาขึ้นไปชมที่ชั้นหนึ่งกันต่อนะครับ พามาแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ เผื่อเวลาไว้ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับ สตาร์บัคมีสองชั้นนะครับ ขวามือมีมินิโซ แล้วก็มีร้านชีพชีพครับ ของน่าช็อปที่นี่เยอะมากเลยครับ มัตสึคิโยที่นี่ก็มีนะครับ ตรงไปด้านนู้นจะมียูนิโคลด้วยครับ อีฟแอนด์บอยที่นี่ใหญ่มากเลยครับ แล้วด้านนู้นก็จะมีพวกของกระจุกกระจิก ขายแว่นตา ขายเสื้อชั้นในนะครับ มีหลาย ๆ อย่างเลยครับ สปอร์ตเวิลด์ที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ บรรยากาศนี้น่าเดินมากเลยครับสำหรับ ถ้ามีเงินนะครับ ที่นี่ก็เป็นห้างที่ถือว่าน่าเดินน่าช็อปทีเดียวเชียวล่ะครับ สองจะมีโฮมโปรนะครับ แล้วก็จะมีพวกบานาน่า มีพวกเอ่อของตกแต่งเยอะแยะไปหมดเลยครับ จากชั้นสองจะพาไปชมที่ยังชั้นสามนะครับ ว่ามีอะไรบนนั้นบ้างนะครับ ชั้นสามก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเซ็นทรัลนะครับ อันนี้จะเป็นร้านของกระจุกกระจิก เก๋ๆนะครับ มีพวกเสื้ออนิเมะด้วยนะครับ พวกนารูโตะ มดแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ กันดั้ม เสื้อสวยครับ พวกตุ๊กตาบลายด้วย ของสะสมนะครับ ชื่อร้านยูเมยะนะครับ มีหุ่นกันดั้มอยู่หน้าร้านนะครับ แล้วก็มีพวกหุ่นโมเดลเล็กๆด้วยครับ นี่มันมาครอสหรือเปล่าน้อ มีไทยทิคเก็ตเมเจอร์อยู่ที่ชั้นสามแล้วนะครับ ติดกับยูเมยะครับ มังกรบินครับ ชื่อร้านเก๋ๆนะครับ เก๋ๆครับ มีร้านวันพีซด้วยครับ ไม่ค่อยได้เห็นร้านอนิเมะในเมืองไทยเท่าไหร่ครับ บริเวณลานชั้นสามนะครับ ข้างๆกับยิมนะครับ มีที่ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะครับ บรรยากาศกว้างๆนะครับของสามย่านมิตรทาวน์ครับ บนชั้นสี่ก็มีร้านพวกของกินนะครับ โออิชิ พิซซ่า ซูชิ อะไรอย่างเงี้ย เยอะครับ เหมือนร้านขายของกินจะยาวเหยียดไปทางตลอดชั้นสี่เลยนะครับ แต่เสียดายเวลามีไม่พอที่จะมาให้เดินพาชมให้ทั่วนะครับ ขอพาชมแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว ชั้นห้าจะเป็นที่ตั้งของโรงหนัง House ที่เราจะมาดูหนังกันวันนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยือน House สามย่านครับ บรรยากาศ House ก็เหมือนบ้านนะครับ เป็น House ที่อยู่ในห้างครับ ค่าตั๋วหนังวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ สามารถสมัครบัตรสมาชิกก็จะมีสามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่จัดคอนเสิร์ตหรือว่าการแสดงอะไรประมาณนี้ครับ สามย่านมิตรทาวน์เป็นห้างที่ดีไซน์ decorate ได้สวยงามมากๆครับ เหมาะกับการมาเดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพ ชมที่คัทเอาท์นะครับ มีรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ดีใจที่ได้กลับมาเยี่ยมเฮาส์อีกครั้งนะครับ แม้ว่าจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่มาแล้วนะครับ เฮาส์ที่เก่าจะมีสองโรงนะครับ แต่เฮาส์ที่สามย่านจะมีสามโรงหนังนะครับ เสื้อยืดเฮาส์นะครับ แล้วก็เสื้อยืดของที่ระลึกครับ บริเวณหน้าโรงหนังนะครับ บริเวณลานด้านนอกสามารถออกมานั่งทำกิจกรรมได้นะครับ สามารถมานั่งอ่านหนังสือ นั่งชมบรรยากาศนะครับ จิบกาแฟบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นวัดนะครับ แล้วก็จะเห็นจามจุรีตึกจามจุรีสแควร์อยู่ด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็พื้นที่ของมหาลัยจุฬาอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ถือว่าเป็นห้างที่วิวสวยงามทีเดียวเชียว ถึงจะไม่ติดรถไฟฟ้าแต่ห้างนี้ก็ติดรถไฟใต้ดินนะครับ หรือว่า เอ็ม อาร์ ที นะครับ สายสีน้ำเงินครับ เป็นห้างที่อยู่ค่อนข้างใจกลางเมืองมากๆนะครับ ห่างจากสยามแค่นิดเดียวครับ แน่นอนว่าที่นี่ห่างจากอาคารมหานคร King Power ไม่ไกลนะครับ กาแฟเล็กๆอยู่ด้านนอกนะครับ ถือว่าเป็นบริเวณที่ค่อนข้างร่มรื่นทีเดียวนะครับ ด้านริมระเบียงจะเป็นกระจกนะครับ ก็เขียนว่าห้ามปีนป่ายนะครับ ช่วงหัวค่ำบรรยากาศที่นี่น่าจะสวยทีเดียวล่ะครับ เพราะว่าแสงสีที่กลางเมืองเนี่ยมันสว่างไสวอยู่แล้วครับ ถนนสองชั้นก็มีให้เห็นเรื่อยๆนะครับ ในบริเวณกลางเมืองกรุงเทพ เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจที่ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็องค์ประกอบสวยงามไปหมดเลยนะครับ รู้สึกนั่งแล้วร่มรื่นมากๆ บาทนี้ไม่รู้ว่าเป็น social distance หรือเปล่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับ มองลงไปด้านล่างดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาพาไปชมในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องไปดูหนังก่อนแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่าน